การที่ลูกค้ามีสินค้าที่ดี สินค้านั้นเกิดการซื้อซ้ำนั่นหมายความว่าธุรกิจของลูกค้าเราจะเกิดความมั่นคงนะคะ แล้วก็ยั่งยืน เราไม่ได้ผลิตเพียงแค่อาหารเสริมนะคะ แต่ว่าเราผลิตความสำเร็จนะคะ พลอยนภัส เชษฐกุลรัตน์ กรรมการผู้จัดการบริษัท Brother Global ค่ะ เราเห็นพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะคะของคนไทยนะคะ ในการที่หันมาดูแลสุขภาพมากขึ้น หรือว่าเชื่อว่าการดูแลตัวเองเนี่ยค่ะดีกว่ารอให้ไปหาหมอนะคะ จึงเกิดเป็นไอเดียนะคะว่าธุรกิจนี้น่าจะเป็นธุรกิจที่จะมาแรงในอนาคตค่ะ เราไม่ใช่ต้องการความดีกว่านะคะ หรือว่าสิ่งที่ดีกว่านะคะ เราต้องการความแตกต่าง ถ้าเกิดเรามีความแตกต่าง หรือว่าสร้างความแตกต่างให้กับลูกค้านะคะ สามารถที่จะแข่งขันในตลาดนี้ได้ Brother Global นะคะ เราเปรียบเสมือนว่าเราเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ หรือว่าจุดตั้งต้นแรกนะคะของลูกค้า การที่ลูกค้ามีสินค้าที่ดี สินค้านั้นเกิดการซื้อซ้ำ นั่นหมายความว่าธุรกิจของลูกค้าเราจะเกิดความมั่นคงนะคะ แล้วก็ยั่งยืน เราไม่ได้ผลิตเพียงแค่อาหารเสริมนะคะ แต่ว่าเราผลิตความสำเร็จนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีการร่วมมือนะคะกับบริษัทของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในการที่จะสร้างนะคะ หรือว่าผลิตคิดค้นนะคะสารสกัดเฉพาะลูกค้านะคะ เป็นรายๆไปค่ะ ถือว่าจะมีเป็นเจ้าเดียวในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เป็นการออกแบบสารสกัดนั้นๆนะคะ เฉพาะจุดแล้วก็เฉพาะด้านให้กับลูกค้าเจ้านั้นเพียงเจ้าเดียวค่ะ ทุกวันนี้นะคะ passion ในการทำงานนะคะคือคือการที่เราสามารถที่จะช่วยให้ลูกค้าเข้ามาผลิตสินค้ากับเรานะคะ ประสบความสำเร็จได้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เรานะคะมีแรงนะคะในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นนะคะ หรือว่าการเสาะหาสารสกัดดีๆจากทั่วทุกมุมโลก Big Shot นะคะ จริงๆแล้วนะคะคือการที่เราเห็นนะคะลูกค้าของเรานะคะประสบความสำเร็จนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์นะจนเขาประสบความสำเร็จมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน ด้านชีวิต ด้านครอบครัว มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรารู้สึกภูมิใจนะก็รู้สึกว่าได้ช่วยเหลือให้ลูกค้าของเรานะประสบความสำเร็จได้นะคะ เงินเท่าไหร่ก็ไม่สามารถซื้อได้ค่ะตรงนี้ จริงๆในอนาคตนะคะเราก็จะมีการขยายรายการผลิตนะคะในด้านอาหารเสริมเพิ่มอยู่แล้วนะคะ ให้ครบทุกด้านและทุกฟังก์ชันนะคะ ยังจะมีในการวิจัยร่วมมือนะคะกับหลายๆหน่วยงานนะคะ ในการทำงานวิจัยสารสกัดเฉพาะเอกสิทธิ์ของบริษัท Brother Global ทำงานวิจัยร่วมให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ในในส่วนของอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของโรงงานผลิตเครื่องสำอางค่ะ